แต่ชาวพุทธเราไม่ได้เอาแค่ความสุข เพราะความสุขไม่ใช่ของที่ยั่งยืน ชีวิตเราผ่านความสุขมาตั้งเท่าไหร่แล้ว สุดท้ายความสุขทุกอย่างในชีวิตเราก็ผ่านไป อย่างตอนเด็กๆนะเรามีพ่อแม่พี่น้องอะไรเยอะแยะ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะ พอโตขึ้นไหมพ่อแม่พี่น้องเราก็ล้มหายตายจากไป เพื่อนก็เหลืออยู่ไม่กี่คนนะ ตอนเด็กๆมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพัน โตขึ้นแล้วเพื่อนน้อยลงน้อยลงน้อยลง บางคนตอนนี้เหลือตัวคนเดียวแล้วเพื่อนฝูงตายหมดแล้ว เนี่ยในโลกมันไม่มีอะไรยั่งยืนเลยนะมันได้แค่นั้นน่ะ จะหลงอะไรกันนักหนา ศาสนาพุทธอยู่ไม่นานหรอกนะพวกเราก็จะเห็นอยู่แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง พุทธบริษัทเป็นยังไง ภิกษุบริษัทเป็นยังไงนะ ก็เห็นอยู่ ภิกษุณีบริษัท ไม่มีแล้ว นะ อุบาสกอุบาสิกาเป็นยังไง ลองดูรอบตัวเราสิ ศาสนาพุทธไม่ได้ดำรงอยู่ที่วัดนะ ไม่ได้ดำรงอยู่ที่ไหนเลย แต่ถ้าจิตใจของเราปิดกั้น รองรับธรรมะไม่ได้ศาสนาก็สูญไป ตอนนี้มีโอกาสนะถือว่า ในสังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ย ชาตินี้ของเราเนี่ยเป็นนาทีทองในสังสารวัฏ เพราะพระศาสนายังดำรงอยู่ หลักสติปัฏฐานยังดำรงอยู่ ตราบใดที่ยังมีสติปัฏฐานมีผู้เดินตามสติปัฏฐานนะ มีสติรู้กายในกายมีสติรู้เวทนาในเวทนา มีสติรู้จิตในจิตรู้ธรรมในธรรมเนี่ย ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติอยู่นะ มรรคผลนิพพานยังไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัย ไม่น่าสงสารตรงที่ว่าชาวพุทธเรานะ แทบไม่เคยได้ยินคำว่าสติปัฏฐานเลย สติอาจจะได้ยินบ้าง ติดอยู่ข้างขวดเหล้ากินเหล้าแล้วขาดสติอะไรเงี้ย แล้วมึงทำเหล้ามาขายทำไมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเขากินเหล้าแล้วขาดสตินี่จะเอาเงินอ่ะ